ออมตัวนี้ตัวนึงครับตัวนี้ตัวนึงตัวละออมแรงอีกสามตัวที่ตัวกันเลยตัว
เฮาสิได้ซื้อหยังแหน่ก็ ต้องสั่งล่ะเข้าไปนำเพราะว่า
มันไปหยังตอนนั้นรถพยาบาลมันยังบ่ไปที่รถ
ไปซื้ออยู่ศูนย์รึไปซื้ออยู่ ร้านนั้น อันนี้ดี
กันว่ามาถ่าแล้วมันเป็นว่าบ่
เดี๋ยวมันถือเดี๋ยวมันดี
เน้นถือกแต่ว่าดี เดี๋ยวน้ำอ่อนของแก่
ซ่อมตามสภาพ
เอาของแก่มันจะของแก่ก็ดีดีบ่ดิ
โอ้ย เพลาก็บ่ใหญ่เนาะ ถอดออกแล้วก็เลยเนาะ
เดี๋ยวจำนั่นล่ะ
น้ำมันต้องเอามาอีกแกลลอนหนึ่งพุ่นเดะนี่เนาะ
เล็กน้อย
แม่นบ่บาด
ประมาณตัวเนาะบ่เอาเลย
ผมว่าซื้อมาไว้โลด
เกี่ยวเกี่ยวหัวเกี่ยวซึม
น้ำมันเพลานี่แหม เนาะ
ผมใส่มันหนักใส่งานหนักอยู่แล้วตัว
น้ำมันแกลลอนเดียวมันใส่ได้เติมหมดคันเลยเดะซุมื้อนี้ ไฮดรอลิกก็ได้ น้ำมันเฟืองก็ได้
เดี๋ยวใส่เบิดขั้นน้ำมัน
มันเฮ็ดออกมาใหม่น้ำมัน
หน่อย
เดี๋ยวนี้ก็
ดาวหลาเอ้ย
พอเอาละนี่เดิน <laughs> เป็นตะขาดมั้งวะเป็นตะแห้งมั้งวะ
โอ้ยส่ำนี้ล่ะเหล็กเขา
มันก็แห้งแล้วมันผิดซื่อๆแต่มันถึงมันรวมมามันก็บ่มีกำลังล่ะ
มันอาศัยหลายตัวที่เขาว่าปั้นซอยทั้งในอีกเนาะ
อะไรหลายโต
เหล็กมันดี
มีแต่มันตัวเดียวโขหลงมันบ่ขาดแปดเทียนใช่ไหม เดี๋ยวปืนใหญ่ตัวเดียว
มันก็บ่แม่นว่าแต่มันแห้งในพี่เด้
ก็ ใส่เปี้ยงหลายตัวซับหมุนซอยกันเนาะ
โตทั้งก้นพี่ได้สู้มันไปบาด <laughs> เจ้านั่นไปตามไป
ตัวทั้งตัวชุบไปตำขั้น
ไปตามไป
กลางมันเหี่ยวตำอีกเปี้ยงหมุนซอยไปอีกเนาะ
ไปตามไปคือ
ที่ไปตำน้ำมันตรงไปจึง
แต่มีแต่มันผู้เดียวจ้าง
เหียนต้องสามเกียววะ
มันก็ลากหมู่ไป
ซีลแตก ซีลเพลาตั้งแตก ลูกปืนเพลาตั้งแตก ซีลเลยแตกนำ ที่จริงลูกปืนมันแตกก่อน
แต่มีแต่มันนั่น
มันจะมันกินนี่เอง
แต่มีแต่มันผู้เดียว
พอตอนลูกปืนแตกมันก็เฮ็ดให้กัดไป
หมู่ไปดอก
บอกลูกปืนหยุดเปียละอยู่ที่ มันหวนมาหวน